ครับผม สวัสดีครับ นะครับ ครับ วันนี้มานะครับ เสนอนะครับ หางฉีดฮอร์โมนติดรถไถเล็ก ครับ เข้าร่องอ้อยนะครับ ร่องมันได้หมดนะครับ กลไกตัวนี้จะเป็นหัวส่ายนะครับ เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับ ตัวนี้ลูกค้านะครับ มีกล่องกับถังอยู่แล้วนะครับ ก็มาเสริมกระบอกนะครับ กระบอกตัวนี้จะยืดขึ้นยืดลงได้นะครับ จะมีตัวล็อกนะครับ ขันล็อกให้ ชุดนี้ก็ถอดออกได้นะครับ ตัวนี้ก็ล็อกไว้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำเป็นสองหัวได้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้สองหัวก็สามารถต่อสายแล้วก็เปลี่ยนก้านตัวนี้เป็นสองหัวนะครับ ครับ อุปกรณ์นะครับ จะมีมอเตอร์นะครับ 15 บาร์ ของเจ้าพระยานะครับ ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีกล่องควบคุมสองตัวนะครับ ตัวนี้จะคุมมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็มีความเร็วแล้วก็ปิดเปิดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะใช้ควบคุมความเร็วของหัวส่ายนะครับ นี่ครับ ส่ายเร็วส่ายช้าได้นะครับ นี่ครับ นี่เร็วสุดนะครับ โอ้โห เร็วมากนะครับ เราก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 50% ความเร็ว 50% นะครับ ถึง 60% ประมาณนี้ 70 ก็เริ่มเร็วแล้วครับ 80 เร็วมากครับ โอ้โห โอเคครับ สำหรับชุดหัวส่ายนะครับ ตัวนี้ก็ควบคุมความเร็วมอเตอร์นะครับ สมมติผมตั้งไว้ 50 นะครับ ก็ง่ายๆว่าคุมความแรงของน้ำนั่นเองนะครับ จะเร่งสุดก็ได้นะครับ นี่เสียง โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับชุดนะครับ ฉีดฮอร์โมนนะครับผม ครับ ฝากไว้ด้วยครับ อู่ช่างปิง โมดิฟายครับผม